สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะคะ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง ออกมาย่างออกกำลังกายอีกแล้วพี่น้องจ้า สภาพคนตกงานเนาะค่ะเนาะ กะ สิไปไสได้แน่ <laughs> ช่วงนี้งานในประเทศอังกฤษ กะอยากหายากแน่จักหน่อยนะคะ ส่งหายากแน่จักหน่อย แต่ก็มีพอได้เฮ็ดอยู่ดอกค่ะสำหรับงาน ทำความสะอาดนะคะ ถ้าบ่เลือกงานก็พอหาเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าสิได้งานเต็มเวลา full time ก็ ค่อนข้างสิยากแน่จักหน่อย เพราะว่าตึกแต่ละหม่องแต่ละบ่อน เขาเจ้าก็สิจ้างหม่องละ2-3 ชั่วโมง เราก็ต้องหาเพิ่มเพื่อที่สิให้ ได้ครบ8 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ถ้าผู้ใดโชคดีก็อาจจะได้ งาน <coughs> อาจสิได้งาน เต็มเวลาในตึกนั่น หม่องเดียวเลยก็ได้บ่ต้องไปหาหม่องใหม่นะคะค่ะขึ้นอยู่กับว่า ช่วงนี้งานในประเทศอังกฤษ สำหรับสาวไทยไกลบ้านที่มาใหม่ๆหรือว่ามาอยู่ใหม่ในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ค่ะ ก็ อยากส่งภาษียากแน่ ยากแน่หม่องใดวะติ พี่น้องดีดีมื้อนี้ บริเวณรอบๆนะคะ ยากแน่หม่องใดวะติ เท่าที่ยายลินสัมผัสมานะคะ สถานที่ทำงานของยายลินนี่ เพิ่นก็อยากได้คนได้ช่วงนี้ คนงานขาดออกหลายคนพี่น้อง พนักงานทำความสะอาดบ่เพียงพอนะคะ แต่ว่าเพิ่นเลือกคนหลายคักพี่น้อง เพิ่นเลือกฝรั่งนำกัน สองเพิ่นเลือกคนที่มี รถขับสามเพิ่นเลือกคนที่มีสถานะ วีซ่า ที่ settle down แล้วเรียบร้อย settle down ในที่นี้ก็คือ วีซ่าถาวรแล้วเรียบร้อย ที่อยู่อาศัยใน อังกฤษ แล้วเรียบร้อยนะคะค่ะสิ่งองค์ประกอบเหล่านี้ล่ะที่สิเฮ็ดให้ สาวไทยไกลบ้านหลายคน ที่มาอยู่ใหม่นี่ มีโอกาสได้งานมากขึ้นนะคะ ค่ะทางด้านภาษา ทางด้านภาษากะคือกัน ค่ะ ทางด้านภาษากะ มีส่วนเกี่ยวข้องหลายนะคะ ค่ะ ถ้าเฮาสื่อสาร ได้ดีตอบกลับทันควันได้ดีนี่ มันก็เป็นภาษีที่เฮาสิได้งานได้ง่ายๆนะคะ มีสาวไทยหลายท่าน ขอกำลังใจยายรินมา ขอคำแนะนำมาทางหลังไมค์ก็ดี หรือว่าทางเพจ แฟนเพจยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องก็ดีนะคะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็แนะนำเคล็ดลับดีๆไปเนาะค่ะเนาะบางคนมาใหม่ๆบ่รู้ว่าสิไปหม่องใดสามีก็ออกไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็ว่าหนูก็ฟังคลิปยายรินซุมื้อซุมื้อพอได้เป็นกำลังใจ หนูอยากได้งานจั่งซั้นจั่งซี้เลาก็ดีดีอยู่ดอกยายรินก็ให้กำลังใจให้คำแนะนำไป ปัจจุบันนี้ FC หลายๆท่านที่เคยถามมาเรื่องนี้ได้งานเฮ็ดหมดแล้วนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็ขอให้ได้ งานที่ดี แล้วก็ มีความสุขกับหม่องเฮ็ดงานกับชีวิตที่เริ่มต้นในประเทศอังกฤษใหม่เด้อค่ะเด้อ ในเมื่อตัดสินใจที่สิมาสู้ในต่างแดนแล้วบ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็ต้องสู้นะคะยายรินขอส่งกำลังใจความปรารถนาดีให้สาวไทยทุกๆท่าน <coughs> ขออภัยพี่น้องค่ะ ที่ยายรินรู้จักก็ดีบ่ได้รู้จักก็ดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ทักทายเข้ามา ค่ะเว้าเรื่องการหางานเนาะค่ะเนาะมันก็ <coughs> ขออภัยพี่น้อง <coughs> มันก็ขึ้นอยู่กับ ความ มันก็ขึ้นอยู่กับความ มุ่งมั่นของบุคคลนั้นๆนำนะคะ ค่ะ ถ้าเจ้ามีความมุ่งมั่นบ่ขี้คร้าน แต่ที่แน่ๆยายริน มั่นใจว่าสาวไทยหลายๆท่าน บ่มีผู้ใดขี้คร้านดอกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็ขยันซุผู้ซุคน มาต่างบ้านต่างเมืองจั่งซี้ ก็อยากมีงานมีการเฮ็ดพอได้มีรายได้เนาะค่ะเนาะสามีก็บ่ได้ support เท่าที่ควรเท่าที่ได้ยินมาหรือเท่าที่รู้หรือแม้กระทั่งตัวยายรินเองเราก็ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้มาแล้ว การได้มีงานมีการเฮ็ดในต่างแดนนี่ มันเป็นอิหยังที่สุดยอดนะคะ เป็นอิหยังที่ Amazing เรามีงานเฮ็ด มีเงินเป็นของเจ้าของก็สิเป็นsecurity ให้ตัวเราได้ดีนะคะ กับการใช้ชีวิตในต่างแดนนี่ ค่ะ ในโซนที่ยายรินอยู่นี่ก็ ถามว่าเวลาสัมภาษณ์นะเขาสัมภาษณ์อะไรบ้าง เขาก็สิถามเฮาเรื่องการทำงานนี่ล่ะ เคยผ่านประสบการณ์อีหยังมาแน่ค่ะ ที่แน่ๆสาวไทยไกลบ้านเฮานี่ก็เก่งสู่ผู้สู่คนอยู่แล้วล่ะ อันภาษางานทำความสะอาด มันก็บ่ได้สิยากอีหยังกะด้อกะเดี้ยหรอก เฮาก็ตอบเพิ่นไปว่าอันนั้นหนูก็เฮ็ดได้ อันนี้หนูก็เฮ็ดได้ตอบรับว่าได้ไปก่อนเดี๋ยวไปเรียนรู้อยู่หน้างานเอาพี่น้องจ๋าค่ะ เพราะว่าการให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์เฮาคนเดียว เพิ่นสัมภาษณ์เป็นเก้าคน10คนบัดนี้เพิ่นก็สิมาคัดเบิ่งแต่ที่แน่ๆยายลินก็สิให้คำแนะนำเสมอว่าเวลาเฮาไปสัมภาษณ์งานนะเฮารู้อยู่แล้วว่าภาษาเฮาน่ะบ่ได้แข็งแรงเฮาออกตัวไว้ก่อนเข้าห้องสัมภาษณ์นี่ยิ้มไว้ก่อนยกมือไหว้ไว้ก่อนต่อให้ฝรั่งผู้นั้นไม่ได้รู้ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ ยกมือไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยเฮาไว้ก่อนคือการทักทายสวัสดี ยายลินเฮ็ดแบบนี้นะคะชนะใจสัมภาษณ์เจ้านายยายลินมาแล้วนะคะ จนเจ้านายยายลินซุมื้อนี้เราก็ไหว้นะคะ เห็นยายลินแล้วก็ไหว้แล้วทักทายสวัสดีค่ะเลยนะคะยายลินบ่อายที่สิไหว้นะคะต่อให้ยายลินอยู่ไสยายลินก็ไหว้ฝรั่งค่ะ มันเป็นการทักทายที่สวยงามแล้วมันก็เป็น ความเป็นไทยของเฮานะคะ ไปไสเฮาก็บ่ลืมบ่ต้องอายที่สิเฮ็ดค่ะ ยิ้มเข้าไว้สร้างความมั่นใจให้เจ้าของนะคะ หายใจเข้าลึกๆบอกตัวเองว่า เราจะสอบสัมภาษณ์ผ่านหรือไม่ผ่าน เราก็ต้องก้าวต่อไปให้กำลังใจเจ้าของนะคะ ยิ้มไว้ก่อนค่ะ ตั้งใจดีๆลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ พร้อมที่จะเผชิญทุกๆอย่างที่อยู่ตรงหน้านะคะ ถ้าเฮาให้กำลังใจเจ้าของดีแล้ว มั่นใจเจ้าของดีแล้วต่อให้ภาษาเฮาบ่เก่งเฮาก็มีความมั่นใจให้เจ้าของในจุดนี้นะคะ อย่าด้อยค่าเจ้าของว่าฉันคงจะสอบไม่ผ่านนู่นนี่นั่น เจ้าให้พลังลบเจ้าของตั้งแต่เริ่มแรกเจ้าก็ใจถอยเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะ เพิ่นก็บ่ถามเฮาหยังหลายดอกค่ะ ถามเกี่ยวกับงานนี่ล่ะอันนั้นหนูก็เฮ็ดได้ อันนี้หนูก็เฮ็ดได้ ก่อนที่เฮาสิจบ บทสัมภาษณ์น่ะก่อนที่เพิ่นสิจบบทสัมภาษณ์เฮาพอเพิ่นถามเฮาหมดซุอย่างแล้ว เพิ่นก็สิติดต่อเฮากลับเพิ่นสิบอกนะคะคำนี้ถ้าเว้าได้ให้เว้านะคะ Please I would like to have a job ฉันอยากได้งาน ได้โปรดให้งานฉันเถอะPlease give me a job. I need a job. I really need a job. ฉันมีลูกที่ต้องดูแล ฉันมีพ่อแม่ที่เฒ่าแล้วต้องดูแล ถ้าฉันบ่มีงาน ฉันก็บ่รู้ว่าสิเอาหยังให้ลูกฉันกิน บอกไปเลยสิได้บ่ได้เฮาบ่รู้เฮาบอกจุดประสงค์นี้ไปเลยพี่น้องคะค่ะ มันสร้างความมั่นใจให้เฮาหลายอย่างเรื่องที่ว่าได้โปรดให้งานฉันเถาะ นี่ เพราะว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่แล้วเขาบ่เคยขอร้องเรื่องงานเดะ มีแต่คนต่างชาติเฮานี่ล่ะค่ะยายลินก็เคยเฮ็ดตรงจุดนี้มาแล้วนะคะ อันสิได้บ่ได้เฮาบ่รู้แต่ว่าให้ได้เว้าในจุดนี้ซะก่อนยายลินก็มีคำแนะนำแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งยายลินได้งานทั้งๆที่ยายลินมาอยู่นี่วีซ่าถาวรยายลินก็บ่ทันได้ได้สถานะวีซ่ายายลินบ่ทันได้เด้ตอนยายลินสมัครงานน่ะ อันภาษายายลินก็บ่เก่ง อันอดีตสามียายลินเด้พาไปสัมภาษณ์นะพี่น้องโดยความที่ยายลินภาษาบ่แข็งนะคะ อันเพิ่นถามหยังมายายลินก็เออแดกเด้พี่น้องยายลินได้งานยายลินได้แบบ คำเว้าที่ว่า I want a job นี่ล่ะพี่น้องคำนี้ล่ะยายลินเว้าได้ I want a job เออ อัน past tense หรือว่า grammar ไวยากรณ์ยายลินบ่ได้ดอกตอนนั้นยายลินบ่ค่อยอันนั้นปานใดบาดนี้ เจ้านายเก่ายายลินเพิ่นก็กังวลเรื่องวีซ่าเออเพิ่นขอตรวจฮอดใบอันนั้นเพิ่นเด้พี่น้องใบ record กับตำรวจว่าเฮามีคดีติดโตบ่พุ่นเด้พี่น้องเออตอนยายลินสัมภาษณ์ใหม่ๆน่ะ ค่ะที่ยายลินได้เฮ็ดงานอยู่กับหลวงตั้งแต่เมื่อนั้นจนมื้อนี้ก็14 ปีอะพี่น้องคะค่ะยายลินอยู่จุดนี้มายายลินก็เลยเอาเรื่องเล่าวนี่มาเว้าให้น้องๆสายฝอรับชมรับฟังนำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่มองหางานอยู่ยายลินก็อวยพรให้มีความโชคดีมีชัยสุหม่องสุแจสุบอนเด้อค่ะเด้อบ่ว่างานหยังที่เจ้าเลือกที่สิเฮ็ดก็ขอให้มีความสุขกับงานที่เลือกทำนะคะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดงานอีหยังก็ มีค่ามีความหมายคือกันนะคะ เพราะว่าทุกบาททุกสลึงที่เฮาได้มานั้นนำมาเลี้ยงชีพแล้วก็เลี้ยงบิดามารดา เลี้ยงตนเลี้ยงช่วยลูกช่วยผัว แบ่งเบาภาระต่างๆที่มีนะคะท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังมีอีหยังดีๆหลายอย่างรอพี่รอน้องคือเก่าคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย